สวัสดีครับ ผมหมอเอแพทย์แผนไทยครับ วันนี้ผมก็จะมาไลฟ์ในหัวข้อโรคระบบภายในผู้หญิงทำไมต้องเลือกทานผลไม้นะครับ ในไลฟ์นี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องของผลไม้นะครับ หลายท่านเลยที่ มีปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น มดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่นะครับ เจอปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงอยู่ แม้กระทั่งการตกขาวนะการคัน การออกร้อนในบริเวณช่องคลอดนะครับ มัน เป็นสิ่งที่ทำให้คุณผู้หญิงของเรากังวล และก็มีความเครียดอยู่ลึกๆนะครับ ยิ่ง ถ้าท่านใดที่ยังไม่แต่งงานนะครับ ไม่มียังไม่มีครอบครัวก็ไม่เป็นไร แต่ว่า คุณผู้หญิงที่มีแฟนนะครับ มี สามีนะครับ การร่วมเพศกันนะเป็นเรื่องที่ปกติ เป็นเรื่องของธรรมดาที่ เราเคยมีกันมานะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มี เรามีปัญหาเรื่องระบบภายในของผู้หญิงเรานะครับ เราก็ไม่มั่นใจนะครับ แฟนเราก็อยากจะได้ แต่ว่าเราก็ให้ไม่ได้นะครับ ความเครียดลึกๆหรืออะไรต่างๆนะครับ ความกังวลต่างก็ตามมานะครับ แต่ สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือในเรื่องของอาหารการกินนะครับ อาหารการกินนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลย ถ้าเราทานไม่ถูก อาหารที่เราทานเข้าไปนั้นอ่ะมันจะไปเร่งการอักเสบในร่างกายของเราทำให้ตัวมดลูกของเรานั้นมีปัญหายิ่งขึ้นยิ่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของผลไม้ก็เป็น เรื่องหนึ่งนะครับที่เราต้องเรียนรู้กัน เพราะว่าหลายท่านนะครับ ผมจะเจอในคนไข้ ว่าหลายท่านนะครับที่เราชอบทานผลไม้แบบนี้เรามาอ่านมา ว่าดีมีประโยชน์ยังไง แล้วเราก็มาทานแล้วเราก็ส่วนตัวก็ชอบด้วย แต่ท่านทราบไหมครับว่า สิ่งที่ผลไม้ต่างๆที่เราทานอยู่ทุกวันนี้มันทำร้ายตัวเองนะครับ สิ่งที่หมอทราบนะสิ่งที่ผมทราบก็คือ เป็นสิ่งที่ได้ได้จากหน้างานนะครับ ได้จากหน้างานในการรักษาคนไข้ก็เลย เอาเรื่องของผลไม้นะครับ มาฝากทุกท่านในไลฟ์นี้นะฮะนะครับ ในเรื่องผลไม้มันมีความสำคัญอย่างไรนะครับ ว่าทำไมมันไปเกี่ยวข้องกับ การเกิดโรคของระบบคุณผู้หญิงของเรา หรือถ้าเรามีปัญหาอยู่แล้วมันจะทำยิ่งทำให้โรคเรากำเริบหรือ มี การอักเสบเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานะฮะถ้า ท่านใดนะครับ อยากจะรู้ลึกๆนะครับว่าตัวกลไกการเกิดโรคมันมาอย่างไรนะครับ ก็เข้าไปดูใน อี พี ที่สองหนึ่งหนึ่งนะครับทำสี่ข้อนี้โรคระบบภายในของผู้หญิงหายไวแน่นอน หรือ ไลฟ์อื่นๆนะครับที่ผมได้พูดถึงกลไกการเกิดโรคแบบละเอียดในไลฟ์นี้ผมจะไม่พูดลงไปเจาะลึกตรงนั้นนะครับก็เพียงอยากจะให้ท่านใดที่มาฟังไลฟ์แรกก็อยากให้เกริ่นนะครับ แค่ว่านะครับ สิ่งที่ผมเจอเจอในคนไข้ในหน้างานจริงนะครับการเกิดโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้นนะครับก็เกิดมาจากนะฮะเรามีภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูงเป็นเวลานานติดต่อกันนะครับไขมันในเลือดอาจจะสูงหรือค่อนข้างสูงนะครับเป็นเวลานานติดต่อกันแล้วก็มีเลือดออกไปทางจางนะครับเลือดออกไปทางจางหรือเลือดค่อนข้างจางเลยนะครับเมื่อไหร่ที่สองตัวนี้นะครับไขมันในเลือดสูงนะครับเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันภูมิในร่างกายของเราจะเริ่มทำมาทำกลับมาทำลายมันจะทำให้ภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนภูมิในร่างกายของเราทำกลับมาทำลายเนื้อเยื่อได้ว่าของเราเองขึ้นมานะครับในเรื่องของ เวลาที่ภูมิทำร้ายตัวเองขึ้นมาร่างกายเสียสมดุลนะครับมันจะทำให้ ร่างกายของเราเกิดการอักเสบภายในที่เรียกว่ามีแนวโน้มเป็นโรครูมาตอยด์เป็น เอส แอล อี นะครับเพราะว่ามันทำลายกล้ามเนื้อและข้อต่อของเราทำลายเอาระบบอวัยวะภายในของเรา นะครับก็จะเป็นถ้าทำลายตัวกล้ามเนื้อของเรากล้ามเนื้อข้อต่อของเราก็จะออกไปทางตัวรูมาตอยด์ถ้าทำลาย ผิวหนังระบบภายในของเราก็จะออกไปทาง เป็นโรคพุ่มพวงนะครับ ในโรคพุ่มพวง เอส แอล อี นะครับเราจะได้ยินคำว่า rheumatoid node ก็คือร่างกายของเราก็จะสะสมไขมันก้อนเล็กๆขึ้นมานะครับแล้วก็ฟอร์มแล้วก็ค่อยๆเนื่องจากไขมันในเลือดเราสูงร่างกายของเราก็จะฟอร์มตัว ไขมันขึ้นมานะครับในลักษณะของก้อนเล็กๆขึ้นมานะฮะเรียกว่า rheumatoid node rheumatoid node ถ้าตัวไขมันนะครับมันลักษณะไปแทรกอยู่ตามมดลูกของเรานะครับแทรกตามมดลูกของเราไปเรื่อยๆมดลูกของเราก็จะโตขึ้นแล้วก็มดลูกของเราก็มีการอักเสบภายในจากอาหารการกินที่เราทานเข้าไปแล้วก็จากอาหารแสลงนะครับเราทานเข้าไปมันจะทำให้มดลูกเราโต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 เอาโตโตเอานะครับแล้วก็ ตัวไม่พอนะครับถ้ามันหย่อนลงมาที่ปากช่องคลอดของเราเราก็คิดว่ามดลูกหย่อนนะฮะถ้าในตัวมดลูกของเรามันเกิดแค่จุดเดียวเล็กๆนะฮะจากจุดเดียวเล็กๆก็ค่อยโตขึ้นโตขึ้นก็เป็นอะไรเป็นเนื้องอกนะครับเป็นซิสในมดลูกเป็นเนื้องอกในมดลูกของเรานะครับอยู่ในโพรงมดลูกในตัวเนื้อกล้ามเนื้อมดลูกของเราหรือภายนอกมดลูกก็เหมือนกันนะครับเป็น ลักษณะของเนื้องอกถ้าเกิดที่รังไข่ของเราล่ะคุณหมอนะครับ ที่ถ้าเกิดขึ้นในรังไข่ของเราก็เป็นซิสรังไข่จาก เป็นฟอร์มตัวเป็นอักเสบเป็นถุงน้ำเป็นเนื้องอกขึ้นมาถ้าเกิดขึ้นที่เต้านมล่ะคุณหมอนะครับมันก็เป็นลักษณะของหินปูนรวมตัวกันเกาะนะครับสุดท้ายก็เป็นกลายเป็นเนื้องอก นะครับขึ้นมาหรือว่าเป็นเป็นซิสที่เต้านมของเราเป็นเนื้องอกที่เต้านมของเราขึ้นมานะครับ นะอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะที่มาการเกิดโรคนะฮะแล้วปัจจัยเร่งล่ะคุณหมอนะครับปัจจัยเร่งก็คือมีอาหารแสลงนะครับ มีอาหารแสลงอาหารแสลงเป็นตัวการสำคัญที่ไปเร่งการอักเสบให้กระบวนการการเกิดการอักเสบเรื้อรังเกิดขึ้นตลอดเวลานะครับอาหารแสลงคุณผู้หญิงของเราก็คือเกิดจากทานเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกิดจากการที่เรามีเพศสัมพันธ์กับสามีกับแฟนของเรานะครับอาหารต่างๆที่สามีของเราทานเข้าไปนะครับก็เอาผลิตไปเป็นน้ำเชื้อเป็นสุจินะครับแล้วก็ อาหารดีมีประโยชน์แล้วก็บางตัวบางอย่างก็เป็นของแสลงนะครับ ตัวโปรตีนที่อยู่ในตัวน้ำเชื้อเป็นสุจิของเรานะครับก็ มีส่วนมาจากมีส่วนประกอบที่มาจากอาหารแสงเช่นเดียวกันแล้วก็เวลาที่หลั่งเข้าไปในช่องช่องคลอดของคุณผู้หญิงของเรามันก็จะทำให้คุณผู้หญิงของเรานั้นได้ดูดซับตัวน้ำเชื้ออสุจิเข้าไปในร่างกายนะครับก็เอาไปใช้เป็นประโยชน์เป็นฮอร์โมนเพศชายแต่ว่าเมื่อไหร่นะครับที่ คุณอาหารต่างๆที่สามีของเราทานเข้าไปเป็นอาหารแสลงเราก็เท่ากับว่าเราได้รับอาหารแสลงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับใครที่ มีปัญหาระบบภายในของคุณผู้หญิงอยู่นะครับอันนี้ก็แนะนำให้สวมถุงยางอนามัยนะครับถ้ายังไหวกันอยู่หรือท่านใดที่มีเหมือนก็มีแนวโน้มละจะเป็นแล้วนะครับหรือ ยิ่งสามีของเรานะครับดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์สูบบุหรี่อะไรต่างๆนะครับทุกอย่างนะครับมันจะลงที่คุณผู้หญิงของเราคุณผู้หญิงของเราจะมีระบบภายในจะแย่นะครับไม่ไม่รวมถึงว่าอาหารการกินที่เราทานเข้าไปนะครับ นอกจากอาหารแสลงแล้วนะครับก็มีเรื่องของ ในเรื่องของรูมาตอยด์นะครับโรค เอส แอล อี หรือโรคกลุ่มแพ้ภูมิตัวเองนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าเชื้อก่อโรคก็คือเชื้อไวรัสและก็แบคทีเรียเมื่อไหร่เข้าไปในร่างกายของเราเขาจะสร้างสารพิษกระตุ้นภูมิของเรา ที่เคยทำงานผิดเพี้ยนอยู่แล้วก็ทำงานผิดเพี้ยนมากขึ้นมากขึ้นร่างกายของเราก็เกิดการอักเสบเพิ่มขึ้นตามนะครับนะอันนี้เป็น ย่อๆคร่าวๆนะผมถ้าท่านใดอยากจะรู้ลึกๆนะครับไปดูใน อี พี อื่นได้หรือ อี พี ที่สองหนึ่งได้ว่าเวลาที่ร่างกายของเราเกิดการอักเสบมันเป็นยังไงนะครับมันมีผลร่างกายของเรายังไงอะไรนี้ผมจะไม่เจาะลึกลงไปนะครับคืออยากจะรวบรัดนะครับมาพูดถึงเรื่องของผลไม้ผลไม้นะครับมันไปเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับผลไม้ก็คือมันจัดอยู่ที่ในในที่มีผลกับร่างกายเราคือเรื่องของอาหารแสลงนั่นเองนะครับอาหารแสลงนะครับนะฮะเพราะว่าทานถูกก็ถูกทานผิดก็เรื่องการอักเสบนะฮะมดลูกกล้ามมดลูกก็โตขึ้นนะครับเนื้องอกก็โตขึ้นซิสก็โตขึ้นโตขึ้นโดยที่เราไม่ทราบกัน นะครับเราจะมองว่าเราไปอ่านมาได้ยินได้รู้ได้ฟังว่าดีมีประโยชน์มีสาร antioxidant นะครับสารต้านมะเร็ง สารนั่นสารนี่ นะครับเราจะมองอย่างนั้นไม่ได้นะครับเราจะมองอย่างนั้นไม่ได้เลยเพราะว่าตราบใดที่เราไม่ได้ลงมือรักษาคนไข้จริงอยู่กับคนไข้จริงๆหน้างาน นะคนไข้ที่มารักษากับผมนะครับผมสามารถให้คนไข้ได้ติดต่อผมได้นะครับในทางใช้ใช้ไลน์นะครับติดต่อกันมีอะไรก็แจ้งข่าวแล้วก็มีปัญหาอะไรหมอก็แก้ปัญหาให้ในแบบเป็น real time ให้นะครับนะเป็นคนไข้ Mor-A แล้วทำไงต้องส่งการบ้านให้หมอดูทุกมื้อทุกวันอะไรที่เอาเข้าปากมานะครับต้องส่ง นะครับแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดหมอนะครับหมอก็ทำงานมากขึ้นไหมเหนื่อยขึ้นไหมเหนื่อยขึ้นมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็ยินดีที่จะดูแลอย่างใกล้ชิดทำไม หลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างทำไมหมอทราบเพราะว่าอะไรนะครับเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาหมอนะครับดูตามดูตามแก้ปัญหาให้นะครับตัวผลไม้นะครับ นะครับมันก็จะมีกลุ่มที่แสลงกับไม่แสลงนะครับกลุ่มที่ไม่แสลงเลยนะครับก็คือ ที่เราทานได้เป็นประจำนะครับก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับแอปเปิลฝรั่งนี้เราทานได้เป็นประจำนะครับแต่ว่า มีแอปเปิลฝรั่งแล้วก็มีพุทรานะครับพวกนี้แต่มีรสมีรสที่หวานแต่หวานน้อยนะครับแอปเปิลกับฝรั่งแล้วก็มีค่อนข้างจะมีไฟเบอร์เยอะนะครับใช้ในการใช้ ในการล้างปากนะครับเวลาที่ทานผลไม้นะครับผมเองผมแนะนำให้คนไข้ทานพอล้างปากนะครับทานพอล้างปากบางท่านป่วยเพราะอะไรป่วยเพราะชอบทานผักผลไม้จนถึงกลายเป็นเนื้อร้ายก็มีนะครับกลายเป็นโรคเนื้อร้ายเพราะอะไรนะครับเราเราเขาบอกว่าผักผลไม้ดีเราชอบอยู่เราก็ทานเราทานเอาเราทานผักผลไม้มาได้วิตามินเกลือแร่แต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือกับข้าวกับข้าวที่เป็นโปรตีนนะกับข้าวเป็นโปรตีนมันขาดโปรตีนนะครับรวมกับผักเอามาสร้างเป็นเม็ดเลือดของเราเป็นฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันนะครับสังเกตว่านะครับหลายท่านเลยนะครับที่เน้นแต่ทานข้าวกับผักข้าวกับผักผลไม้ทำไมเราป่วยล่ะคุณหมอก็ป่วยสิครับเพราะว่าอะไรสารอาหารที่เป็นโปรตีนเราทานไม่พอเราเน้นแต่ทานผักทานผักเลือดมันก็จางลงจางลงนะครับเราทานผลไม้ผลไม้มันก็ไม่ไม่ใช่ว่ามีแต่ ของดีอย่างเดียวมีแต่ไอ้พวกวิตามินอย่างเดียวมันพร้อมพร้อมกับแป้งน้ำตาลเยอะแยะเลยแป้งน้ำตาลข้าวก็ทานผลไม้ที่มีแป้งน้ำตาลสูงก็ทานแล้วก็แล้วก็ทานแต่ผักโปรตีนอยู่ไหนครับถามจริงว่าโปรตีนอยู่ไหนโปรตีนซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอโปรตีนสร้างเม็ดเลือดโปรตีนสร้างฮอร์โมนเป็นภูมิคุ้มกันโปรตีนไม่พอมันก็เลยป่วยนะครับไขมันสูงได้จางอาหารแสงเป็นตัวเร่งเห็นไหมครับว่ามันเป็นสมการที่แบบง่ายๆนะครับว่าเราสามารถเอามาเช็คตัวเองได้นะครับว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ทำไมเราถึงป่วยตอบโจทย์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าทำไมเราถึงป่วย นะครับมันเป็นสิ่งที่เราเองต้องมาพิจารณาตัวเองเวลาที่เราป่วยแล้วนะครับป่วยเพราะอะไรนะครับเราไปดูตรวจเลือดเลือดมันก็จางอยู่นั่นแหละไขมันก็สูงเอาสูงเอาก้อนก็โตโตโตขึ้นนะครับเราก็บอกว่าเป็นโรคกรรมโรคเวรนะครับเป็นโรคกรรมเวรเพราะอะไรเราเป็นโรคที่เรากระทำหรือเกิดจากโรคที่เรากินเข้าไปนี่เองนะครับ นะฮะผลไม้ที่เราทานได้ชัวร์ๆก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับนะฮะ ก็ทานพอล้างปากพอสัดส่วนตามแค่นี้ แอปเปิลกับฝรั่งแล้วก็ ตัว พุทรานะพุทรานมสดอะไรเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวนี้มันมีพุทราลูกสีน้ำตาลพุทราช็อกโกแลตนะครับบางท่านก็บอกทานได้มันหวานก็ทานเยอะๆเลยอันนั้นไม่เอานะครับนะทานแค่นิดๆหน่อยๆพอนะครับนะฮะแล้วก็ไปเน้นทานกับข้าวกับข้าวที่เราทานได้ชัวร์ๆก็คือหมูนะครับหมูปลาช่อนปลาทับทิมเต้าหู้ถั่วเหลืองชิ้นหลอดสีขาวหมูก็เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงอย่าเอาหมูติดมันเยอะๆเอาหมูสามชั้นแบบนั้นไม่เอานะครับนะที่พูดเอาแบบนี้ก็เพราะอะไรเจอในคนไข้นะครับบอกว่าจะกินหมูสามชั้นก็ยังกินอยู่นั่นแหละ นะครับส่งมาอย่างนั้นแหละทำไมมันปวดทำไมมันโตขึ้นก็มันโตขึ้นมันก็โตขึ้นแน่นอนนะครับเพราะอะไรไขมันในตัวของเรามันเยอะอยู่แล้วเราก็เติมยิ่งเติมเติมเข้าไปเราอยากจะเอาไขมันออกแล้วยิ่งเติมเข้าไปมันก็ไม่ออกสักทีหนึ่งนะครับนะหมูก็เป็นหมูสันในหมูเนื้อแดงอย่าเอาหมูติดมันเอาหมูสามชั้นนะครับเต้าหู้ก็เป็นเต้าหู้ถั่วเหลืองหลอดสีขาวแบบอื่นแล้วคุณหมอแบบอื่นก็เป็นแบบสี่เหลี่ยมสีเหลืองสีขาวไม่เอานะครับเขาตดก่อนด้วยน้ำส้มสายชูไม่เอานะไม่เอา นะครับถ้าเป็น แพ็คแช่ตามซุปแพ็คอยู่ในกล่องนะอยู่ในแพ็ค ที่แช่อยู่ในน้ำแบบนั้นก็ไม่เอานะครับมัน แช่น้ำนานมันก็จะเป็นออกไปทางหมักนะฮะออกไปทางหมักนะครับเราไม่เอานะครับเอาเฉพาะหลอดสีขาวนะครับโปรตีนนะครับที่เราทานได้ก็คือทานในสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับนะส่วนผักล่ะคุณหมอผักที่ทานได้คือผักกาดขาวผักคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาวผักชีผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกระหล่ำปีถั่วยาว ถั่วฝักยาวผักชี นะครับเอาแค่นี้พอนะครับผักก็คือทานในสัดส่วน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่าทานผักเยอะนะครับเน้นโปรตีน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะ ส่วนเครื่องปรุงล่ะคุณหมอปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองนะครับเกลือก็ขอให้เป็นเกลือสีขาวอย่าเอาเกลือสีดำสีชมพู นะครับหน้างานมันคนละเรื่องกันนะครับเกลือก็เป็นเกลือสีขาว สีดำสีชมพูอย่าไปเอานะครับมันไปกระตุ้นให้ร่างกายของเราอักเสบสารในตัวสารในเกลือเหล่านั้นนะครับนะฮะถ้าเราไม่อยู่ในหน้างานจริงเราจะไม่ทราบเราจะไปอ่านแต่งานวิจัยสิ่งที่เขาบอกว่าดีมีประโยชน์นะครับอันนั้นไม่เถียงนะครับก็ท่านก็ ท่านก็ บอกมีประโยชน์อันนั้นก็ เป็นสิ่งที่ท่านบอกมานะครับแต่เราหน้างานจริงๆนะครับเราคนหลีกเลี่ยงนะครับคนหลีกเลี่ยงพวกเกลือดำเกลือสีชมพูนะครับท่านใดที่อยากทานก็แล้วแต่ของท่านนะครับแต่ถ้ามาในทาง Mor-A ที่ผมเองรักษาคนไข้จริงๆนะครับ นะพบว่ามันเร่งการอักเสบแทนนะครับมันไม่ได้ว่าดีมีประโยชน์ทุกอย่างอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ อาการของผมนะครับข้าวก็คือทานแค่สองช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะข้าวบางคนเขาบอกว่าโอ้จะทำได้เลยคุณหมอนะครับข้าวนะฮะเป็นจานแล้วลงเป็นครึ่งจานเป็นค่อยๆลดลงเหลือสักช้อนสองช้อนก็พอนะครับทานเช้าเย็นนะครับนะหิวแต่ลักษณะผมผมก็คือหิวกินอิ่มหยุดไม่อดหิวกินอิ่มหยุดไม่อดนะครับไม่หิวเราก็ไม่ทานนะครับผมเองทานข้าวสามมื้อไหมคุณหมอไม่นะครับก็ประมาณสักมื้อครึ่งนะฮะสักมื้อครึ่งนะครับไม่ได้ทานแบบโอ้เยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับเหมือนเมื่อก่อนนี้ต้องทานสามเวลาเป๊ะๆๆเดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หิวนะครับเมื่อไหร่ยิ่งทานข้าว ปริมาณแป้งน้ำตาลน้อยลงนะครับมันจะไม่ค่อยหิวแต่มันอิ่มทนอิ่มทนจากโปรตีนโปรตีนใช้เวลาในการย่อยนานจะอิ่มทนแล้วก็ไม่โหยไม่หิวเหมือนเหมือนเมื่อก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าหิวเราก็ทานไม่อดนะครับนะส่วนผลไม้ก็คือแอปเปิลกับฝรั่งนะครับนะฮะ ตัวที่ผลไม้นะครับที่เป็นหัวข้อสำคัญในไลฟ์นี้ก็คือนะครับสิ่งที่ผมไม่ให้ทานนะครับสิ่งที่ผมไม่ให้ทานก็คือตัวสับปะรดกับมะละกอนะครับสับปะรดมะละกอถามบอกว่ามันแสลงมากไหมนะคุณหมอมันไม่ได้แสลงนะครับแต่ว่ามันอุดมไปด้วยแป้งน้ำตาลนะครับอุดมไปด้วยแป้งน้ำตาลตัวสับปะรดกับมะละกออันนี้เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเป็นกลุ่มของแตงโมนะครับแตงโมแตงไทยเมลอนแคนตาลูปหรือแม้ทั้งแตงกวา อันนี้ขอให้งดนะครับท่านใดที่ชอบอยู่ลูกของเรามันร้อนข้างในมันร้อนมันก็จะกระหายน้ำบ่อยกระหายน้ำบ่อยๆนะครับยิ่งเราได้แตงโมผ่าซีกนะครับแช่ในตู้เย็นโอ้โหหวานอร่อยเลยนะครับแต่ว่าพอทานเข้าไปเสร็จปุ๊บนะฮะมัน จะทำให้เราปวดหน่วงอักเสบขึ้นมานะครับปวดหน่วงอักเสบขึ้นมาก็คือแตงโมแตงไทยเมลอนแคนตาลูปเราก็งดนะครับอย่าไปทานเลยนะครับ พวกองุ่นล่ะคุณหมอ พวกองุ่นน้ำองุ่นก็เหมือนกันนะครับพวก องุ่นน้ำองุ่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็อย่าไปทานนะครับอย่าไปทานนะฮะนะครับ มันพวกนี้ฤทธิ์มันหวานร้อนหวานร้อนนะครับข้างในเราร้อนอยู่แล้วมันก็ยิ่งจะร้อนยิ่งอักเสบนะครับ แล้วพวก กล้วยน้ำว้าล่ะคุณหมอนะครับกล้วยน้ำว้านะครับไม่แสลงนะครับกล้วยน้ำว้าไม่แสลงแต่เป็นแป้งน้ำตาลเยอะนะครับท่านใดที่ อยากจะวันวันบางครั้งนะครับเราอยากจะทานกล้วยบ้างกล้วยน้ำว้านะครับสักลูกหนึ่งสองลูกนะครับเราก็ทำไงข้าวสองช้อนนะครับเราก็งดไปเราก็หลีกเลี่ยงไปนะครับก็ก็สลับสลับกันเอานะครับกล้วยสักลูกหนึ่งก็พอนะครับกล้วยน้ำว้าถ้าลูกโตก็สักลูกหนึ่งก็พอ นะครับเราลูกของเราไม่ชอบแป้งน้ำตาลไขมันนะครับและอาหารแสลงนะครับกล้วยน้ำว้าก็เป็น แล้วก็ทานบ้างนะครับทดแทนข้าวนะแต่กล้วยหอมกล้วยไข่นะกล้วยหอมกล้วยไข่อย่าไปทานนะครับนะครับมันมันแสลงเพราะว่าตัว ตัวตัวกลิ่นของเขาสารส่วนประกอบของเขานะเพราะว่าแสลงก็อย่าไปทานนะครับ พวกส้มเขียวหวานพวกส้มต่างๆแล้วคุณหมอพวกส้มเขียวหวานก็เหมือนกันพวกส้มต่างๆก็เหมือนกันพวกส้มโอก็ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่าไปทานนะฮะมันฤทธิ์พวกนี้มันจะหวานร้อนส้มโอเนี่ยทานไปเยอะมันเกิดลมนะเกิดลมในตัวของเรานะครับอย่าไปทานนะครับ พวกเงาะทุเรียนนะครับเงาะทุเรียน ลำไยขนุนละมุดนะครับโอ้โหกลุ่มนี้แรงนะครับแรงนะครับเพราะว่าอะไรพวกโดยเฉพาะขนุนพวกเงาะลำไยพวกนี้น้ำตาลสูงมากน้ำตาลสูงนะครับแล้วก็โดยเฉพาะทุเรียนนะครับมีปริมาณแป้งน้ำตาลมีไขมันเยอะเลยนะครับแต่อร่อยไหมอร่อยมากครับอร่อยจริงๆนะครับผมก็ชอบแต่ก็ไม่ไม่ได้ทานแบบเยอะๆเหมือนเดิมทานบ้างนะครับก็ไม่ได้ทานเยอะๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับนะเงาะทุเรียนลำไยขนุนละมุดนะครับหลายท่านเลยนะที่ ยิ่งเป็นหน้าทุเรียนนะครับสังเกตว่าช่วงนี้ก้อนเหมือนจะเหมือนจะขยายออกขยายออกเลยนะครับพวกเนื้องอกเป็นซิสอะไรต่างๆเพราะอะไร เพราะว่าตัวผลไม้พวกนี้หวานแล้วก็มีไขมันค่อนข้างเยอะนะครับตัวเงาะลำไย นะครับเงาะลำไยนี่คือน้ำตาลเขาจะเยอะนะครับพวกละมุดก็เหมือนกันละมุดก็น้ำตาลก็เยอะ แต่ส่วนขนุนพวกขนุนพวกทุเรียนนะครับโดยเฉพาะทุเรียนนี่แบบโอ้โหแป้งน้ำตาลไขมันเยอะมากนะครับอร่อยมากเหมือนกันนะครับเราก็ควรเลี่ยงนะครับมันจะทำให้ยิ่งเรา ก้อนเราโตขึ้นนะครับลองกองลังสาดนะครับลองกองลังสาดมังคุดก็เหมือนกันนะมังคุดก็ดีมีประโยชน์ไม่ดีแต่เขาก็มีความหวานเหมือนกันนะครับเราก็เลี่ยงๆเอานะครับลองกองลังสาดมังคุดนะครับไม่เอานะครับ พวกอินทผลัมล่ะคุณหมอเหมือนกันนะครับอินทผลัมสารอาหารในนั้นก็ดีมีประโยชน์มากมายเลยนะครับ Mor-A ก็ไม่เถียงนะครับแต่ว่าเขาก็อุดมไปด้วยน้ำตาลเหมือนกันน้ำตาลจากธรรมชาติก็คือน้ำตาลเหมือนกันนะครับร่างกายของเรามันมีไขมันเยอะนะครับเราทานแป้งน้ำตาลเยอะๆเราใช้พลังงานไม่หมดกลายเป็นอะไรเป็นไขมันก้อนมันก็ยิ่งโตขึ้นโตขึ้นนะครับเราอยากให้ก้อนเราเล็กลงไวๆก็ต้องหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นแป้งน้ำตาลไขมันนะครับแต่ก็ทานโปรตีนกับผักเข้าไปนะครับอินทผลัมเราก็ควรจะงดนะครับแล้วก็มีกลุ่มไหนบ้างที่กระแสยอดฮิตก็คืออะโวคาโดนะครับอะโวคาโดมีกรดไขมันดีคุณ Mor-A ก็ทราบคุณ Mor-A ก็ยอมรับนะครับแต่ตัวอะโวคาโดเองนะครับมันก็มีแป้งน้ำแป้งไขมันเยอะนะครับแป้งน้ำตาลไขมันเยอะนะครับพอเราทานเข้าไปเราใช้พลังงานไม่หมดอ่ะคุณหมอนะครับมันก็สะสมกลายเป็นไขมันไขมันก็ไปมันก็ไปอยู่ในร่างกายของเรามันก็ไปสะสมในก้อน ตัวมดลูกของเราก็จะโตขึ้นโตขึ้นเหมือนได้เหมือนกันซิสก็โตขึ้นนะร่างกายก็โตขึ้นเต้านมก็โตขึ้นมันก็มาจากอะไรก็มาจากเรื่องของไขมันนะไขมันที่เราทานเข้าไปด้วยเราก็ใช้พลังงานไม่หมดเหมือนกันนะครับแล้วก็โดยเฉพาะตัว ผมเจอนะครับเมนูยอดฮิตก็คืออะโวคาโดนะครับใส่กับโยเกิร์ตใส่กับน้ำผึ้งคิดดูนะครับว่า นะตัวอะโวคาโดก็มีแป้งน้ำตาลไขมันค่อนข้างเยอะแล้วนะเยอะเจอโยเกิร์ตโยเกิร์ตเป็นของหมักดองเป็นอาหารหมักดองนี่แรงมากนะครับในการเร่งการอักเสบในร่างกายเราจะมองแค่ว่าโปรไบโอติกไม่ได้แล้วโปรไบโอติกไม่ได้แล้วส่วนที่ดีมีประโยชน์ก็มีแต่ว่าแต่เป็นของหมักดองมาเร่งการอักเสบในร่างกายของเรานะครับแล้วก็น้ำผึ้งน้ำผึ้งก็เป็นน้ำตาลจากธรรมชาตินะครับดีไหมดีนะครับแต่มันล้นอยู่แล้วเราจะเติมเข้าไปทำไมใช่ไหมครับนะในความเป็นจริงไม่เรามองจะเราจะบอกว่ามันดีมีประโยชน์อย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องมองหน้างานจริงว่าตอนนี้เราเป็นยังไงคนอื่นเขาอาจจะทานได้ เขาสมดุลในร่างกายเขาไม่เป็นไรแต่เราเองนะครับมีปัญหาระบบภายในอยู่แล้วเราก็ควรจะงดนะครับ นะกลุ่มอื่นอีกนะครับก็คืออ่าพวกพลับลูกพลับลูกไหนอะไรเงี้ยนะครับพวกพลับลูกไหนพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับเราอย่าไปทานนะครับ นะหลายท่านก็ชอบนะครับยิ่งหน้าเนี้ยที่ผม ที่พูดอยู่นะครับเป็นหน้าหนาวนะครับเดือน ปลาย พฤศจิกานะครับหน้าหนาวพวกพลับพวกไหนพวกนี้จะออกเยอะนะครับแล้วก็มันหวานนะฮะมันหวานอร่อยเราชอบอยู่แล้วเราก็ทานบางทีทานกันเป็นทุกวันเลยนะครับเวลาสองสามลูกสี่ลูกอย่างเงี้ยนะครับตัวน้ำตาลหรือสารที่อยู่ในพวกพลับพวกนี้เขาจะเร่งการอักเสบนะครับสังเกตว่าพอทานเข้าไปเยอะนะครับเราจะไม่สบายตัวนะเราจะไม่สบายตัวนะครับหรือบางทีก็มีตกขาวมีคันอะไรก็มีนะครับ นะฮะในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มของพวกเบอร์รี่นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหม่อนมัลเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่พวกเชอร์รี่ทั้งหลายอันนี้ก็แสลงเช่นเดียวกันนะครับเราจะมองว่า ผลไม้เหล่านี้นะครับมี สารแต่ antioxidant อย่างเดียวไม่ได้นะครับนะเราจะมองแต่สาร antioxidant อย่างเดียวไม่ได้ในทางคลินิกพบว่าแสลงหรือไปเร่งการอักเสบเราก็อย่าไปทานนะครับนะฮะ นะครับจำอย่างนะฮะจำเอาง่ายๆก็คือว่า สิ่งที่ Mor-A พูดมานะครับมันขัดใจหลายๆท่านที่ชื่นชอบพวกกลุ่มผลไม้อยู่แต่เมื่อไหร่ที่เรามีปัญหาระบบภายในแล้วนะครับเราอยากจะปล่อยไว้เรื่อยๆนะครับบางคนก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกตัดออกคุณหมอตัดสิครับตัดเลยนะครับระยะเวลามันจะเป็นตัวบอกว่ามันสามารถงอกใหม่ได้นะครับงอกที่ใหม่ก็ได้ลามไปเป็นโรคอื่นก็ได้นะครับตราบใดที่เราไม่ได้มาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุต้นเหตุของเราคือปากของเราปากของเราเนี่ยเป็นตัวการสำคัญแต่จะมาโทษปากของเราโดยเมื่อก่อนเราไม่ทราบนะครับว่าจะกินยังไงอยู่ไงนะครับแต่พอไปเจอ Mor-A แพทย์แผนไทยแล้ว ท่านเอาไปปรับเถอะครับนะท่านไปปรับผมไม่ห่วงความรู้ที่ผมให้ ในการรักษาคนไข้จริงผมให้เป็นสาธารณะให้ท่านแล้วนะครับท่านก็เอาไปลองปรับใช้ดูนะครับผมเอง เอ่อเวลาที่รักษาคนไข้นะครับคนคนไข้ไปตรวจแล้วนะครับตั้งใจรักษาแล้วอาจจะสาวดูผลอะไรต่างๆนะครับมารายงานให้ผมผมก็ดีใจนะครับผมก็ดีใจแล้วก็ ได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าสิ่งที่ผมพาคนไข้ทำมันได้ผลจริงแล้วมันตรงกับเรื่องของหลักชีวะเคมีในร่างกายหลักวิทยาศาสตร์ยังไงนะครับเราเป็นแพทย์แผนไทยยุคใหม่ค่าเลือดดีขึ้นยังไงไขมันลดลงความเข้มเลือดเพิ่มขึ้น พวก ก้อนอะไรต่างๆมันลดลงยังไงนะครับมันสัมพันธ์กับชีวเคมีเราได้ ยังไงนะครับก็เอามาฝากทุกๆท่านนะครับว่าที่เราอยากจะให้หายไวๆนะครับก็คือทำตามที่ผมบอกไปแล้วแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งคือเรื่องของการออกกำลังกายอย่าขาดการออกกำลังกายออกกำลังกายก็ทั้งเรื่องของ cardio นะครับแล้วก็ weight training นะครับ cardio อย่างเดียววิ่งอย่างเดียวนะครับแล้วก็เดินวิ่งอย่างเดียวมันตัวมันจะลีบลงลีบลงลีบลงนะครับแต่ถ้าเราได้ bodyweight สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมาอาจจะทำสลับวันกันนะครับมันจะดูดีนะครับอาหารการกินแล้วก็ปรับไปปรับไป นะผมเชื่อนะครับว่าหลายท่านที่อาจจะยังไม่มีความพร้อมในการมารักษากับผมเอแพทย์แผนไทย สุขภาพจะค่อยๆดีขึ้นตามก็ค่อยดีขึ้นเองค่อยๆดีขึ้นเองนะครับแล้วก็ทานเฉพาะที่หมอบอกให้เท่านั้นนะครับ นะหลายท่านเลยที่มีความรู้สึกว่าเราไม่พร้อมไม่พร้อมเราก็ไม่อยากจะทำอะไรนะครับคุณสามีนะครับ สิ่งที่หลายท่านจะเจอก็คือคุณสามีนะครับยิ่งถ้าเป็นนักนักดื่มนะครับดื่มเหล้าดื่มเบียร์ดื่มไวน์อะไรทั้งหลายนะครับแล้วก็มีเวลามีอะไรกันกับเรานะครับไม่ยอม สวมถุงยางอนามัยนะครับคุณผู้หญิงของเราบอกได้เลยว่าแย่ทุกลงทุกวันแย่ลงทุกวันนะครับนะไม่รวมอาหารอื่นๆที่เขาทานไปนะครับคุณผู้หญิงเราจะเหมือนถังขยะแล้วมีแต่วันจะซุดซุดโทรมซุดโทรมลงนะครับอันนี้ก็ต้องไปคุยเหตุผลให้กับคุณสามีแฟนของเราให้ทราบนะครับว่าเหตุผลเป็นแบบนี้นะครับนะฮะมีอะไรกันก็สวมยางถูกสวมถุงยางอนามัยแค่นั้นเองนะครับหมอไม่ได้ห้ามการจะมีเพศสัมพันธ์กันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับว่าไลฟ์นี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเองก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงาน นะครับก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศไทยของเรานะครับอยู่ทวีปอเมริกาแคนาดายุโรปนะออสเตรเลียนิวซีแลนด์ญี่ปุ่นเกาหลีใต้รวมถึงพี่น้องสปป.ลาวของเราเช่นเดียวกันนะครับ ท่านใดที่อยากจะรักษากับหมอเอแพทย์แผนไทยก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับระยะทางนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคในการรักษาเลยนะครับท่านอยู่ที่ไหนก็รักษาได้เพียงแต่ติดต่อเข้ามานะครับนะสิ่งที่สำคัญก็คือสิ่งที่ผมให้ทำหลักการก็คือเราต้องทานยาปรับการกินใหม่งดอาหารแสลงอย่างเคร่งครัดแล้วก็ออกกำลังกายนะครับท่านก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็หายได้ในที่สุดนะครับ นะสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ